พร้อมแล้ว
วันนี้มีน้องๆเขาเขียนมาว่าพี่แชมป์มีขนเยอะไม่มีขนขึ้นตรงไหนบ้าง
มีขนขึ้นตรงไหนบ้างก็มีตั้งแต่นิ้วเท้ายันหน้าผาก
วัดระดับความเจ็บ ของการถูกดึงขนส่วนต่างๆดูว่าส่วนไหนจะเจ็บที่สุด
คือทั้งร่างกายปะ
ทั้งร่างกาย
แต่ผมไม่เกี่ยวนะคือผมผมไม่ใช่ขนคือมันมีน้อยอยู่แล้วไงไปดึงมันโอ้โหถ้าไปดึงมันมันก็ยิ่งแบบไม่แต่คือคือตอนตอนที่ดึงเนี่ยคือ คือทีละน้อยใช่ไหมไม่ได้ไม่ได้แบบ
อยู่ที่ว่าคนดึงเขาจะดึงแกยังไงเพราะว่าให้คนอื่นดึง ยอมเปล่า
ยอม
เฮ้ยทำไรอ่ะ
อะไรพี่
ออฟฟิศใหม่มาปวดอะไรเนี่ย
แชมป์ Showห่วยไง
เล่นด้วยดิ
ฮะ
เล่นดิ
อยากเล่นใช่ไหมคือน้องเนี่ยเขาบอกมาให้แบบดึงขนส่วนไหนก็ได้ของแชมป์
สบายมาก เดี๋ยวพี่ช่วยดึงนะฮะปกติแชมป์เนี่ยจะเป็นคนที่เอ่อชอบแคะขี้มูกบ่อยนะฮะแล้วก็เป็นคนที่มีรูจมูกกว้างมากพอสมควรเลยทีเดียวนะฮะแล้วรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยน้องเรียนหนักถ่ายรายการมีงานอีเวนต์ไม่มีเวลาตัดขนจมูกครับ
เออ
ขาเส้นครับ โอ้น้องเสียวนะ โอ้โห ดังปุ๊บเลยคุณผู้ชมดูดิอ้าวเห็นไหมเห็นไหม
มัน
น้ำตาไหล
โอ้โห
วันนี้ผมลาไปก่อนแล้วครับผมขอบคุณมากครับโอ้ยมีความสุขจังเลย
โอ้โห
ถอนว่า
คือต้องถอนขนให้ครบสิบที่เมื่อกี้พี่พุทธเนี่ยไปละคือจมูก
ถอนของเราเหรอ
อ้าวของเขาดิ
เฮ้ยโอเค เฮ้ยอย่างนี้โอเคเลยเอานิ้วเท้าด้วยว่าเออ เฮ้ยพี่ปื้มช่วงเรามากนะเป็นตัวตัวเอง
ครับ อย่าลีลาโอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้
ช่วงเรามันเป็นช่วงแบบให้ความสุขกับคนจริงๆอ่ะ
หนึ่งสอง
What is your name? เหมือนสมองมันจะจำแค่เพียงชื่อคนที่ดีเป็นอย่างนี้ประจำหลายที่ฉันลืมเธอ
โอ้โห สวัสดีครับพี่
ไม่เอาไม่ดึง
จริงเหรอ
งอแงนะงอแงงอแง
มันเกลียดมันเกลียด
โอ้โห
ก็เพราะว่าดึงคิ้วแล้วกันมีคิ้วคิ้วเข้มอยู่นะ
เอาส่วนไหน คิ้วเข้ม
ดึงคิ้วดึงคิ้วดีกว่าค่ะ
เจ้าคิ้วใช่ไหม <laughs> ดูดูดูสะใจนะดูเหมือนแบบ
เอากระจุกหนึ่งนะคะกระจุกหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าให้แหว่งนะ
เอ้ยเบาๆว่าไม่เจ็บป่ะ
ออกกี่เส้นอะ ฮะ
เห็นไหมคะ
มือเบาอะเนี่ยมือเบามือเบามือเบาขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขนเรามีขนบริเวณช่วงโอ้โหพระเจ้าช่วย เยอะมากอ่ะ เออเอาขนสะดือแล้วกันขนสะดือเขาบอกมันเป็นพื้นผิวอ่อนน่าจะเจ็บอยู่เหมือนกัน นี่ครั้งแรกของผมเหมือนกันผมไม่เคยดึงขนชายหนุ่มคนไหนมาก่อนเลยรวมถึงผู้หญิงด้วยนะครับโอ้โหแต่พระเจ้าเออน้องไปแวะบ้างนะ กินดาโชนะฮะขอเลือกตรงนี้ครับแอเรียนี้นะฮะโอนได้แล้วหนึ่งสอง นี่ฮะ
ยังยืนยันจะไม่ท้อใจ ในค่ำคืนที่ฟ้า นั้นไม่มีดาวอยู่ตรง
หนึ่งสองสามโอ้ยโอ้ย โอ้ย
เธอเป็นแสงนำไปในคืนที่
เหรอแชมป์โชว์ห่วยเหรอ
เออ
คือทุกวันนี้มันห่วยไม่พอเหรอชีวิตคุณทำไมคุณต้องมาโชว์อะไร
อะ
เวลาไม่เคยจะหยุดเดิน
หนึ่ง สองสาม คุณผู้ชมฮะ อาจจะเล็กน้อยแต่มันเห็นนะนี่นี่ โฟกัสทันไหมฮะ
อ่าพี่ว่าเป๊ปซี่ครับวันนี้เนี่ยแชมป์มาในช่วงแชมป์ Showห่วย
ครับ
อ่าต้องมาทำภารกิจที่น้องๆมอบให้มาคือการดึงขน
ครับ
อ่าไอเจมดึงจอน
จอน เราดึงฝั่งตรงข้าม
หลังหูครับเขาบอกหลังหูเนี่ย
คือ เด็ดสุด เดี๋ยวกันเนี่ย โอ้ย ไอไอที่ทำมาที่ไอเนี้ยคือเหมือนทำอันนี้อันเดียวเนี่ยเหมือนทำทั้งเก้าอันที่ผ่านมา เอาละสุดท้ายขอจัดอันดับเลยละกันนะครับผมที่ สิบที่ที่ไหนเจ็บที่สุด ตอนนี้เนี่ยแชมป์ก็ได้ผลออกมาแล้วโดยการวัดโดยความรู้สึกของแชมป์เอง
หนึ่งนาทีนี้ขอร้องช่วยฟังฉันให้จบอาจไม่ลบความผิดฉันแม้ครึ่งหนึ่งหนึ่งนาทีนี้อาจรู้ได้ไม่ค่อยซึ้งความคิดถึงมันบังคับให้พูดไป I'm sorry I hurt you และฉันเพิ่ง
โอนได้แล้วหนึ่งสอง
เธอมากเท่าไร
สามอันดับสุดท้าย ที่ผมพิสูจน์มาแล้วว่าส่วนไหนเจ็บที่สุด
I hurt you I know I know it's too late Baby I'm sorry sorry sorry
อ่ะถ้าน้องคนไหนว่างนะฮะก็ลองทำดูนะถ้าไม่เชื่อพี่ก็ลองทำดู นะแต่ว่าถ้าใครกลัวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยส่งมาให้พี่ส่งมาที่ Facebook OIC ของเรา พี่ยินดีทำเสมอโอเคป่ะ นะไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ
I'm sorry I hurt you.